เก้านาฬิกายี่สิบสามนาทีวานนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังทำเนียบเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทยถนนวิทยุ ในการนี้นายอัลสันเจมส์มัคคินนัน เอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทย นายพอลสตีเฟน อัครราชทูตและรองหัวหน้าคณะผู้แทนทางการทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทย และคู่สมรส พันโทนิโคลัสโบเมอร์ รักษาการผู้ช่วยทูตทหารและคู่สมรส รวมทั้งเจ้าหน้าที่การทูตและเจ้าหน้าที่ประจำสถานเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นเสด็จเข้าห้องพิธี นายอัลสันเจมส์มัคคินนัน เอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทย กล่าวถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมทั้งทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือที่ระลึกและอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ สารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะทรงศึกษาในเครือรัฐออสเตรเลีย แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โอกาสนี้ทอดพระเนตรวิดีทัศน์สารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะทรงศึกษาในเครือรัฐออสเตรเลีย ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทย ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจัดทำขึ้น เพื่อฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยและเครือรัฐออสเตรเลียครบ หกสิบเก้า ปี โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับพระราชจริยวัตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะทรงศึกษาโรงเรียนเตรียมทหารณคิงสกูลหรือโรงเรียนคิงเขตพารามัตตา นครซิดนีย์ และวิทยาลัยการทหารชั้นสูง ณ วิทยาลัยการทหารดันทรูน กรุงแคนเบอร์รา เครือรัฐออสเตรเลียที่นำภาพเหตุการณ์ในอดีต และบทสัมภาษณ์ของพระสหายร่วมชั้นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อาทิพลเอกเดวิดเฮอร์ลีย์ ผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียคนปัจจุบัน พลเอกเซอร์ปีเตอร์ คอสโกรฟ อดีตผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียคนที่ ยี่สิบหก และพระสหายร่วมชั้นที่ปัจจุบันมีบทบาทสำคัญในกองทัพและรัฐบาลออสเตรเลีย นอกจากนี้วิดีทัศน์ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจและพระกรณียกิจของพระบรมวงศานุวงศ์ด้านความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยและเครือรัฐออสเตรเลีย สำหรับสารคดีเฉลิมพระเกียรตินี้จะออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆ ช่วงข่าวในพระราชสำนักระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการภาพถ่ายการเสด็จพระราชดำเนินเยือนเครือรัฐออสเตรเลียของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเครือรัฐออสเตรเลีย โดยเป็นพระบรมฉายาลักษณ์และพระฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินเยือนเครือรัฐออสเตรเลียเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ถึง สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้า ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่มีพระมหากษัตริย์จากต่างประเทศเสด็จพระราชดำเนินเยือนเครือรัฐออสเตรเลียอย่างเป็นทางการเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศจนก่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีต่อยอดเป็นโครงการความร่วมมือต่างๆจนถึงปัจจุบัน ส่วนพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ขณะทรงเข้าศึกษาวิชาการทหารตามที่ทรงตั้งพระราชหฤทัยณเครือรัฐออสเตรเลียรวมทั้งการเสด็จพระราชดำเนินเยือนเครือรัฐออสเตรเลียอย่างเป็นทางการ ในฐานะพระราชอาคันตุกะของรัฐบาลออสเตรเลียในหลายครั้งด้วยทั้งนี้ประเทศไทยและเครือรัฐออสเตรเลียมีความสัมพันธ์ที่ดีและใกล้ชิดตั้งแต่การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งจะครบ หกสิบเก้า ปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีความร่วมมือครอบคลุมทั้งด้านการทูต การทหาร การค้า การลงทุน และความเชื่อมโยงระหว่างประชาชน มีการแลกเปลี่ยนการเยือนของบุคคลระดับสูงระหว่างกันอย่างต่อเนื่อง โดยประเทศไทยมีบทบาทสำคัญเป็นหุ้นส่วนที่สำคัญของออสเตรเลียในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก รวมทั้งเป็นคู่ค้าที่สำคัญ โดยทั้งประเทศไทยและเครือรัฐออสเตรเลียจึงมุ่งรักษาและส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีและมีความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมมาโดยตลอด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีวานนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้ทรงคุณวุฒิในทางศิลปวิทยาสาขาต่างๆจำนวนเจ็ดคนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกอบด้วยนางปิยนาถบุญนาค สาขามนุษยศาสตร์ นายวิจิตรศรีสะอ้าน สาขาศึกษาศาสตร์ นายสมศักดิ์ปัญหา สาขาวิทยาศาสตร์ นางสาวนริสาฟูตระกูล สาขาแพทยศาสตร์ นางพันนีปิติสุทธิธรรม สาขาแพทยศาสตร์ นายพิเศษลุมพิกานนท์สาขาแพทยศาสตร์และนายวรวิทย์เลาเรนูสาขาแพทยศาสตร์ในการนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่ผู้รับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ยินดี แล้วก็ภูมิใจในความสำเร็จของท่าน ก็ เข็มศิลปวิทยาในการแสดง การยอมรับในผลงานใน ความตั้งใจ ในความสามารถของท่านก็ขอแสดงความยินดีด้วยความจริงใจ